เช็คมือถือด่วน หากใครมีเลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์ 077 คือเลขจิตใจกรรมกรที่มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ แบกเอาไว้บนโลกใบนี้ไว้คนเดียว เก็บความทุกข์หรือสิ่งที่เจอปัญหา ฉันจะเก็บเพียงแค่ผู้เดียว ต่อให้บุคคลนี้รวยขนาดไหน เขาก็จะแบกลากไปทุกๆที่ ทำเพื่อชนะเหนือคนอื่น ระวังให้ดี คิดมาก อยากจะเอาชนะคนอื่น คิดมากถ้าแพ้คนอื่นโกรธแค้น พยาบาท ง่ายๆ คิดจนไมเกรนขึ้น ระวังเส้นประสาทจนเกือบเส้นเลือดแตก จิตร้อนอยากรวยจัดทุกคนก็อยากรวยจัดเนาะ แต่ว่าพลังตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างแรงมากๆ ทำแบบไม่คิดว่าตนเองมีแค่ไหน ใครให้แบกอะไรก็ทำรีบวิ่งคือเพื่อให้ชนะคนอื่นนะคะ เรียกว่าฉันไม่ยอมแพ้ แพ้คนไม่เป็น ไม่ยอมคน ไม่ให้ใครมาเกินหน้าคือฉันดิ้นแบบสุดใจนะคะ เบอร์นี้มีเท่าไหร่ก็เงินไหลออก เพราะฉะนั้นมีเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงค่อนข้างมากด้วย เพราะฉะนั้นก็ฟัง